สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามาเที่ยว สวนหลวงรเก้ากัน อันนี้นั่งรถแบบนี้
เออ
นั่งรถชมดอกไม้นะคะ เดี๋ยวจะพาชมดอกไม้นะคะรอรถรอรถออกแป๊บหนึ่ง รถออกแล้วค่ะเพื่อนๆรถออกแล้ว
เรียกกันว่า
ชมอันนี้ทางโอ้รถรางหลายคันมาก
ชมไงเขาให้ชม
อืม ชมสวนดอกไม้ค่ะ
โอ้นี่ตัวอันนี้มันดอกอันนั้นที่ว่ามันม่วง
ดอกเอออันเนี้ยตัวหนอนกินดีมากเลยดอกไม้ ตรงนี้สวนพฤกษา สามเกาะหนึ่ง แดดแรงมาก ดูคลิปกันยาวๆเลยค่ะทุกคนอุ้ยต้นอะไรอ่ะสีทอง สีเหลืองทองสวยมาก ทางนี้ก็สวย ตัวเองถ่ายทางนู้นดิ เออตัวเองก็ขับทางนู้นตัวเองก็ถ่าย สะพานประสานวิถี ไปทางไหนต่อ อันนี้เป็นร้านขายดอกไม้นะคะทุกคน วนกลับมาที่เดิม อันนี้มีตรงนี้มีสอยดาวด้วยนะคะทุกคนสอยดาวนี่ เดี๋ยวเราจะมาสอยดาวกันดีกว่ามั้งเนาะ สอยดาว ใช่นี่ที่สอยดาว
ทิวลิปนี่คืออะไร
สวยงามมาก
โอ้
ไอ้เคแล้วไม่ไม่มาปล่อยตรงนี้หรอ ปล่อยไว้ตรงนี้ ถ่ายอะไรนะ
เนี่ยทานตะวันน่ะ
สวยงามมากทุกคน
อ๋อดอกทิวลิปแล้วเหรอ
ไหนใช่อันนี้ก็ลองทิวลิป
ทำไมเขาแสดงโชว์
อันนี้แสดง
ทานตะวัน
ทานตะวันสวยๆเลย
แสดงว่าพระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้
มีซุ้มให้ถ่ายคลิป ให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลยค่ะทุกคน มีซุ้มให้ถ่ายรูปด้วย ต้นไม้ทะเลทรายค่ะเพื่อนๆ
ทะเลสาบเนี่ย
โอ้สวยค่ะทุกคน
แรกมาอยู่ตรงเนี้ย
มีวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบธันวานี้นะคะ ใครจะมาต้องรีบมานะ นี่ต้นไม้ก็สวยนะเนี่ยโอ้โหนี่สวยมากเลย
วันที่สิบเอ็ดวันที่เท่าไหร่ก็
ต้นไม้สวยมากค่ะเพื่อนๆว้าว
ต่อ
อันนี้ก็ต้นอะไรอ่ะ
ไม่ไหว
สวยจัง
ถ้างานกาชาดสวนลุมอ่ะ มันเดินแบบ อย่างเงี้ย มันไม่มีที่จะให้เดินอ่ะคนเยอะมาก
ขึ้นสะพาน สะพาน ว้าว ลงสะพาน โอ้ของขายเพียบเลย เดี๋ยวเราจะลงตรงของกินเยอะๆเนี่ยทุกคน
ของกินมีเยอะมาก ทางทะเลสาบก็มีตรง
โอ้คนอยู่ที่นี่เยอะเลย มีน้ำผลไม้อะไรอะน่ากินจังเลย ลูกสำโรงก็มี น้ำตีพลา อืม แล้วก็มีอันนี้ มูลนิธิอนุเคราะห์ คนหูหนวกโอ้ทำของสำรวจ สวยเลย
ไม่ได้ละ
ไปค่ะเพื่อนๆจะพาไปชมสวนดอกไม้กันตอนนี้เราก็ลงรถแล้ว นี่ อันนี้อะไรนะดอกงอนไก่ อันนี้รักแรกพบไม่ดก ไม่สวย เดี๋ยวพาเก็บบรรยากาศนะคะทุกคน ไม่ใช่ ก็จะเป็นแบบนี้ ลูกอะไรอ่ะ ลูกอะไรอ่ะอุ้ยมีแตนด้วย มีแตนลำด้วยนะ
อืม
ลูกอะไรเหรอหงอนไก่ทะเลเหรอ
อืม
อุ้ยสวยดูดินี่ซูมขึ้นไปดูสิ สวยมาก
ย้อนแสง
หงอนไก่ทะเลอันนี้อันนี้ยังไม่แห้ง อันนี้ลูกดิบ มาดูนี่มาดูนี่นี่ นี่พวงนี้สวย พวงนี้สวยมากเลย เออเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันไป ไปต่อ ไปต่อค่ะทุกคน ไม่เคยนั่งเป็ดไอถีบเป็ดเรือเป็ดเลยนะลองไหม นั่นน่ะ ถีบเรือเป็ดอ่ะ
ทีเดียวไม่ไหว
จะเดินไม่ไหว
ขามัน
โอ้ยสวยต้นอันนี้ก็สวยนะต้นอะไรนะ นี่ทุกคนหงอนไก่ สวยมาก ใช่นี่เดี๋ยวเขาเดินฝั่งโน้น สวยมาก ไปปลูกไว้ก็ดีนะเป็นแถวแบบนี้ อันนี้คืออะไร หกร้อยนี่คืออะไร จะบอกว่า ต้นทางเลยนะ
หกร้อยเมตรหรือเปล่า
อันนี้ตรงกลางน้ำนี่คืออะไร
ศาลาอะไร
ฮะคืออะไรอ่ะ หอมดอกเอ่อ เซเนเตไม่ใช่ ดอกอะไรนะหอมปะ เนี่ยอยู่กลางน้ำไปไม่ได้ คืออะไร อันนี้ดอกอะไรเออ
โอ้โหไหวแล้วพวกนี้
ดอกอะไรอ่ะ เขาเพิ่งรดน้ำ
อืม
เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะทุกคนเดี๋ยวถึงจุด ถึงจุดดอกไม้สวยๆเราจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่ง บรรยากาศนะคะรอบ ไปค่ะทุกคนพามาชมต้น ต้นอะไร
อ๋อมีชื่ออยู่
ต้นไม้น้ำทะเลเหรอ
พาซิโพเดียม
ชื่อยาว
ซอนเดอร์ซีไอ
เป็นต้นไม้ทะเลเนาะ ทุกคน ดูนี่ น้ำเยอะมาก ดูหูแข็งด้วย น้ำแข็งด้วยเนี่ย ไป น้ำมันแข็ง ดิโอ้โห
ฉับเงี้ย
แม่ต้นนิ้วไม่ต้องแล้วนี่แหละ <laughs> ต้นนี้ก็หนาม ไป ดูต่อดีกว่า วันนี้คือสวนสวนไม้ทะเล ตรงนี้เขาไว้ให้นั่งถ่ายรูปปะ อันนี้ไม้หนามทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน ไปดูตรงไหน อันนี้ที่บ้านมี อันนั้นที่บ้าน ตัวนี้ที่บ้านก็ตัดทิ้งแล้ว เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
อือหือ
ดูดิทุกคนเออ
มีชื่อเปล่าล่ะ
มัน
ก็เหมือนต้นคล้ายๆต้นที่บ้านน่ะ
มันแบบว่าเออแต่มันก็สวยเนาะ
คนละพัน
สวยแบบ แตกต่างอีกแบบนึง นี่ไง ที่ที่ยายบัตรให้มา แต่ว่าของเราไม่ใช่เป็นด่างนะของเราเป็นสีเขียวแบบนี้ ต้นอะไร
ชื่ออะไร ไอหมีใหญ่
ไอ้หมีใหญ่ทุกคน ต้นนี้ชื่อเรียกว่าไอ้หมีใหญ่ ดอกเขาจะมีออกข้างบน โอ้นี่ก็สวยนี่ อืมหางคมมาก สวยเนาะสวยแบบ ธรรมชาติสวย อันนี้คืออะไร ดูดิ อันนี้กระบองเพชร
อ้าวเขาปิดแล้ว
อืม
เมื่อกี้เขายังเปิดอยู่เลย
ดูด้านนอกก็ได้ โอ้ เป็นดอก อืม เขาปิดไว้ อาคารแสดงพันไม้ทะเล
ปิดสี่โมงเมื่อกี้นี่ไงเมื่อกี้ยังเปิดอยู่
พันไม้ทะเลทรายเออดูดิ ดูต้นนู้นอ่ะออกดอก อืม
เพิ่งปิดไปเมื่อกี้นี่เอง
อืม ออกดอกด้วย นี่นั่นน่ะใบนี่ใบต้นอะไรเนี้ยดูดิตัวเองเห็นไหม น่ะ ต้นเนี้ยโอ้โหตกใจ เห็นไหม ใบมันใหญ่ยาวอย่างเงี้ยนะ โอ้ โอเคไป พาชมเรื่อยๆนะคะทุกคน ไปตรงนู้นดอกไม้อยู่ตรงนี้ รองเท้าเราจะไหวกันไหม รองเท้า พันไม้ทะเลทรายอ๋อเขาเรียกว่าพันไม้ทะเลทรายนะคะทุกคนเมื่อกี้เราเรียกผิด ไป ต้นนี้ใหญ่มาก พี่หมีใหญ่ ไอ้หมีใหญ่ ต้นอะไร
นี่มันชื่อต้นผู้อมรนน
ไหน ชื่อต้นผู้อมรเหรอ
อืม อืม
แต่เราได้ยินว่าเป็นรักแรกพบ
อืม
อืม เดี๋ยวไปซุ้มผีเสื้อกันค่ะทุกคน นี่ก็สวยนะต้นอะไร ต้นไม้แปลกๆที่ไม่เคยเห็นอันนี้ก็สวย ต้นอะไร
อืมชื่อไม่นั่น
ต้นตาลเสี้ยน อันนี้คือต้นตาลเสี้ยน ก็ไม่ ก็ไม่รู้จักเหมือนกัน โอเค อันนั้นเป็นซุ้มอะไร แต่
ก็ปิด
อันนี้เป็น อะไรนะที่เขาบอกอยู่เมื่อกี้ลืม
ไม่ใช่ชวนชมมั้ง
บานชื่น
บานชื่น
บานชื่นใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
แดงแกมส้มนี่สีแดงสวยอ่ะ โอเค เดี๋ยวพาจะจะเดินไปต่อนะคะทุกคน ขอถ่ายรูปก่อน คน เรามาช้าเขาปิด เขาปิดแล้วเราได้ถ่ายข้างนอก ให้ดูนะคะทุกคนเราได้ แล้วก็จะถ่ายข้างนอกให้เพื่อนๆดูนะคะ ตัวนี้ ผีเสื้อตัวนี้ใหญ่มาก อืม เลยไม่ได้ไปถ่ายแบบว่าให้ผีเสื้อล้อมล้อมตัวเราเลยช้าไป มัวแต่ไปถ่าย ถ่ายรูปข้างนอกกันอยู่ เสียดายจัง ดูข้างนอกแล้วกันเนาะ นี่ค่ะทุกคนเป็นการอนุรักษ์พืชอาหารของหนอนผีเสื้อนะคะ อืม ห้ามจับผีเสื้อ มีตัวนั้นสวยอ่ะสีส้ม อืม ก็จะเป็นพันธุ์ผีเสื้ออย่างนี้ นี่นะคะผีเสื้อที่หายาก ผีเสื้อนอนกระท้อนนั่นเองโอ้
อันเนี้ยกลัวป่ะ
อันนี้ผีเสื้อนอนกระท้อน อันเนี้ยกลัวมากเลย
นั่งรอนั่นน่ะ
<laughs> หนอน อืมนี่นะคะทุกคนผีเสื้อ แล้วก็ โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้คุณชาย ไม่ไหวค่ะเดินไม่ไหวแล้วไปขอนั่งแล้ว <laughs> อืม
อย่างนี้แหละ โอ้เป็นตะลงขายเนี่ยที่แถวโซนนี้โซนนี้